ในช่วงปรับก่อนป่วยวันนี้ค่ะ พามาเช็คสัญญาณเตือนจากอาการชาบริเวณฝ่าเท้านะคะ นั่นก็คือปัญหาพังผืดรัดเส้นประสาทข้อเท้าด้านในค่ะ มาเรียนรู้พร้อมกันกับนักกายภาพบำบัดวัลลิกาประเสริฐกุลหรือว่าคุณเมย์จากคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเมย์คะอาการชื่อเรียกค่อนข้างจะยากเลย
ชื่อยาวมากเลยค่ะ
พบไม่บ่อยใช่ไหมคะ
พบไม่บ่อยค่ะ ถ้าเทียบกับเส้นประสาทข้อมือนะคะ ที่ถูกรัดค่ะ
อันนี้อยู่บริเวณข้อเท้า
ใช่ค่ะ จะอยู่บริเวณข้อเท้าของเรานี่เองค่ะ
ค่ะแต่ว่าสัญญาณหนึ่งเลยก็คืออาการชา
ใช่ เราจะรู้สึกชาบริเวณตรงส้นเท้าค่ะ แล้วก็อาจจะมีอาการปวดแปลบค่ะ
ปัญหาพังผืดรัดเส้นประสาทข้อเท้าด้านในอยู่บริเวณไหนคะเกิดขึ้นบริเวณไหนบ้าง
ค่ะ ถ้าเป็นบริเวณที่จะถูกรัดนะคะ ของเส้นประสาทได้เนี่ย ก็คือตรงบริเวณตะตุ่มด้านล่างของเราทางด้านในตรงบริเวณนี้นะคะ ก็คือตรงบริเวณตะตุ่มด้านล่างเนี่ยค่ะ มันจะมีตัวเส้นเลือด เส้นประสาท แล้วก็กล้ามเนื้อนะคะ ร้อยด้านล่างของตะตุ่มมานะคะ แล้วก็จะมีเส้นเอ็นของเราเนี่ยค่ะ ปิดพาดไว้อยู่ด้านบนนะคะ ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวของเส้นเอ็นของเราอะค่ะ เกิดการหนาตัวขึ้นค่ะ ก็จะทำให้อุโมงค์ตรงนี้ค่ะ มันเกิดการตีบแคบลง แล้วก็เส้นประสาทก็จะเกิดการกดเบียดค่ะ แล้วเมื่อไหร่ที่เส้นประสาทเกิดการกดเบียดนะคะ เราก็จะมีอาการรู้สึกชาที่บริเวณ ฝ่าเท้าทางด้านล่างตรงนี้นะคะ รวมถึงอาจจะมีอาการกล้ามเนื้อในฝ่าเท้าอ่อนแรงลงได้ค่ะ
แล้วเราจะสังเกตสัญญาณเตือนได้ยังไงบ้างคะ
สัญญาณเตือนอย่างแรกก็คือเราจะมีอาการชานะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เมย์มี2ท่าตรวจง่ายๆค่ะ ว่าเรามีอาการพังผืดรัดตัวเส้นประสาทนะคะ ตรงบริเวณข้อเท้าด้านในหรือเปล่าค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้ พังผืดรัดบริเวณเส้นประสาทตรงนี้ มีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างคะ
ปัจจัยก็มีทั้งปัจจัยภายนอกแล้วก็ปัจจัยภายในนะคะ ปัจจัยภายนอกเนี่ยก็คือการที่เราอาจจะใส่รองเท้าที่รัดตรงบริเวณข้อเท้าด้านในนะคะ อย่างเช่นรองเท้าที่มีสายรัดตรงบริเวณข้อเท้าอะค่ะ ตัวเนี้ยถ้าเกิดการกดรัดมากเกินไปเนี่ยก็จะเกิดการกดบริเวณเส้นประสาทได้ค่ะ ส่วนปัจจัยภายในนะคะ ก็คือตรงบริเวณเอ็นทางด้านในค่ะ เกิดการบวมหรือหนาตัวขึ้น อาจจะเกิดจากการที่เราเกิดข้อเท้าแพลงบ่อยๆ หรือเพิ่งมีภาวะข้อเท้าแพลงมาแล้วตัวเอ็นเนี่ยเกิดการหนาตัวขึ้น ก็จะเกิดการกดทับได้ และอย่างในบางคนที่มีภาวะเท้าแบนนะคะ ก็จะส่งผลทำให้ตัวข้อเท้าด้านในตรงนี้เกิดการกดเบียดได้ง่ายขึ้นค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองเช็คพร้อมกันว่าเรามีปัญหานี้อยู่หรือเปล่านะคะ
ได้ค่ะ
มีท่าเช็คยังไงบ้างคะ
ถ้าเช็คท่าแรกนะคะ ก็เราก็จะเคาะไปบริเวณโดยตรงเลยค่ะ ตรงบริเวณที่อาจจะเกิดการกดทับนะคะ ก็คือเป็นตะตุ่มทางด้านล่างตรงนี้นะคะ เราจะเคาะจากทางด้านหลังของตะตุ่มนะคะ แล้วก็ไล่มาจนถึงทางด้านล่างค่ะ ถ้าเรามีการกดทับนะคะ เราก็จะรู้สึกแปลบตามแรงเคาะของเราเลยค่ะ
อันนี้รู้สึกหน่วงๆตึงๆ
ก็อาจจะเริ่มมีเรื่องของการกดเบียดแต่อาจจะไม่ได้มากจนถึงไปรบกวนตัวเส้นประสาท
อันนี้ท่าแรกนะคะลองเคาะ
ใช่ค่ะ
รอบๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือตั้งแต่ด้านหลังค่ะจนมาถึงด้านล่างของตาตุ่ม แต่ถ้าอาการเป็นบวกนะคะก็คือจะต้องมีอาการชาแล้วก็แปรบนะคะ ค่ะ
อันท่าแรกท่าที่สองล่ะคะ
ท่าที่2ก็คือการทำให้ตรงเอ็นนะคะตรงเนี้ยเกิดการตึงมากขึ้นเพื่อที่จะได้ไปกดเบียดตัวเส้นประสาทมากขึ้นค่ะซึ่งถ้าเรามีการตีบแคบอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะเกิดอาการชาแล้วก็ปวดตรงบริเวณที่เกิดการกดเบียดแล้วก็จะชาบริเวณตรงฝ่าเท้านะคะวิธีก็คือให้เรา กระดกข้อเท้าขึ้นนะคะแล้วก็บิดออกด้านนอกค่ะ ตรงนี้ก็จะเกิดการกดรัดมากขึ้นค่ะ
ถ้ามีอาการเจ็บแผลบ
ใช่อาจจะทำค้างไว้สัก10วินาทีค่ะก็ถ้าเกิดว่า เรามีอาการอย่างที่บอกก็คือผลเป็นบวกค่ะก็คือมีเรื่องของพังผืดที่ไปกดรัดตัวของเส้นประสาทที่ฝ่าเท้าค่ะ
ค่ะอาการชาจากพังผืดรัดเส้นประสาทบริเวณข้อเท้าถ้าเราไม่ได้บำบัดหรือรักษาเนี่ยอันตรายไหมคะ
มันก็จะทำให้ตัวของกล้ามเนื้อของเราค่ะอ่อนแรงลงเรื่อยๆซึ่งถ้ากล้ามเนื้อฝ่าเท้าของเราเนี่ยอ่อนแรงลงเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะส่งผลทำให้เรายืนเดินได้ไม่สะดวกค่ะ
ค่ะหกล้มง่ายขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เราจะมีวิธีการบำบัดหรือบริหารได้ยังไงบ้างคะ
เดี๋ยววันนี้เมย์มาสอน4ท่าบริหารเพื่อบำบัดแล้วก็ป้องกันภาวะตัวของพังผืดกดรัดเส้นประสาทข้อเท้าทางด้านในค่ะในท่าแรกนะคะเราก็จะให้นั่งนะคะเหยียดขาข้างที่ต้องการจะยืด ยาวออกมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ใช้มือค่ะแตะที่ปลายเท้าค่ะ แล้วก็ดึงนะคะดึงเข้าหาตัวค่ะ อันนี้จะรู้สึกตึงตรงบริเวณน่องนะคะอาจจะเพิ่มความตึงได้โดยการบิดข้อเท้าออกด้านนอกนิดนึงค่ะแล้วก็ดึงค่ะอันนี้ตรงบริเวณเอ็นทางด้านในก็จะถูกยืดได้มากขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าในกรณีที่เราไม่สามารถเอามือแตะปลายเท้าได้เนาะเราก็มีตัวช่วยค่ะก็คือเป็นผ้าขนหนูหรือผ้าอะไรก็ได้นะคะเอาใช้คล้องบริเวณตรงจมูกเท้านะคะแล้วก็ดึงเข้าหาตัวค่ะ อันนี้ก็เวลาทำก็จะให้รู้สึกตึงบริเวณน่องนะคะ นับ1ถึง10ค่ะทำสัก10ครั้งใน1วันก็ทำได้ 3-5 รอบต่อวันค่ะ
อาการนี้ส่วนใหญ่จะเป็นข้างเดียวหรือพบพร้อมกันสองข้างเลย
ส่วนใหญ่จะเป็นข้างเดียวค่ะ จะเป็นทีละข้างค่ะ ท่าที่2เป็นท่าเพิ่ม การเคลื่อนไหวของข้อเท้าค่ะเพราะว่าถ้าข้อเท้าเราเนี่ยมีการติดมันจะทำให้ตัวโรคเนี้ย เกิดการกดเบียดของเส้นประสาทได้ง่ายขึ้นค่ะในท่านี้เราจะให้เป็นการ ทำใน4ทิศทางนะคะก็คือกระดกข้อเท้าขึ้น กระดกข้อเท้าลงแล้วก็บิดข้อเท้าไปทางด้านใน บิดข้อเท้าออกด้านนอกอันนี้นับเป็น1เซตค่ะใน1รอบเนี่ยก็ทำได้10ครั้ง ต่อเซตนะคะ เป็น1กระดกขึ้นกระดกลงบิดเข้าด้านใน บิดออกด้านนอกนับเป็น1ค่ะ กระดกขึ้นกระดกลงบิดเข้าด้านใน บิดออกด้านนอกนับเป็น2ค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆจนครบ10ครั้งนะคะ ต่อไปเป็นท่าที่3นะคะจะเป็นท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อที่ฝ่าเท้าหรืออุ้งเท้าของเราค่ะวิธีก็คืออาจจะใช้ผ้าขนหนูนะคะหรือผ้าอะไรก็ได้นะคะที่ มีความหนานิดนึงนะคะก็ให้คุณตั๊กนะคะเอา เท้านะคะวางบนผ้าขนหนูแล้วก็ใช้นิ้วเท้าค่ะขยุ้มแล้วก็ดึงผ้าขนหนูขึ้น ในท่านี้เราก็จะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อตรงใต้ฝ่าเท้าของเราทำงานนะคะก็ขึ้นค้างไว้นับ1ถึง10แล้วก็ปล่อยลงค่ะ
ก็ปล่อยทำประมาณกี่ครั้งคะ
ก็ทำสัก10ถึง15ครั้งค่ะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันยากเกินไป อาจจะหาผ้าขนหนูที่มีความฟูหรือหนากว่านี้ก็ได้นะคะ
ต่อไปท่าที่4
ท่าที่4เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อที่จะช่วยทำให้อุ้งเท้าของเราอะค่ะ มีความสูงขึ้นหรือมีความแข็งแรงขึ้นนะคะจะเป็นท่ายืนค่ะในท่ายืนนี้นะคะเราก็จะให้เป็นยืนเขย่งนะคะ แต่ถ้าในผู้สูงอายุหรือใครที่รู้สึกว่ายืนเราไม่มั่นคงก็อาจจะสามารถหาเก้าอี้เกาะได้นะคะแต่ว่าในท่านี้จะมีออปชั่นเสริมนิดนึงคือจะให้เอาส้นเท้านะคะหนีบผ้าไปด้วยค่ะเพื่อที่จะได้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน้าแข้งทางด้านในที่จะช่วยทำให้อุ้งเท้าของเราเนี่ยสูงขึ้นหรือแข็งแรงขึ้นค่ะอันนี้จะหนีบไว้ทางด้าน หลัง อุ้งเท้าหนีบ
แบบนี้เหรอคะแล้วก็ยกเหรอคะ
กันใช่ค่ะ แล้วก็ยกขึ้น โอเคค่ะ ก็นับ1ถึง10นะคะแล้วก็ค่อยๆผ่อนลงค่ะ ในท่านี้ก็ทำได้10ถึง15ครั้งเช่นกันค่ะ ใน1วันก็ทำได้3ถึง5รอบได้เลยค่ะ
2ท่าเช็คกับ4ท่าบริหารนะคะอาการแบบไหนบ้างที่แนะนำให้มาพบนักกายภาพบำบัด
ค่ะก็ในคนที่ ถ้าเกิดว่าเรามีอาการชาตลอดเวลาหรือว่ารู้สึกว่าเราเดินแล้วเหมือนเท้าเราไม่มั่นคงอะค่ะแล้วรู้สึกว่ากระทบต่อการเดินเช่นล้มง่ายหรือว่ารู้สึกชาใต้ฝ่าเท้าตลอดเวลาเวลาเดินเหยียบพื้นเนี่ยมีความรู้สึกลดลงเนี่ยก็แนะนำว่าให้ควรมาปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดเพื่อทำการตรวจแล้วก็ประเมินและรักษาค่ะ
ถ้ามีปัญหาอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะรีบมาปรึกษานักกายภาพบำบัดค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณเมย์มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ